สิ่งที่คนขาย NAD+ Therapy เขาไม่ได้บอกคุณ มีอะไรบ้าง เดี๋ยว อี พี นี้ผมเล่าให้ฟังครับ สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาอุจจาระแล้วเหมือนมีอะไรค้างๆคาๆออกมาไม่หมด ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดู แล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี at Wellness Hub เวลาคุณเดินไปห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ คุณเดินผ่าน เอ่อ คลินิกเสริมความงามนะครับ คุณไป เอ่อ ดูแลหน้านะครับ ไปหาหมอทำหน้า ไปคลินิกชะลอวัย ไป เอ่อ ศูนย์ Wellness ศูนย์ Anti Aging ศูนย์ Wellness Center โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีเซลล์ มีคนขายนะครับ ให้คุณมา เอ่อ นำเสนอการฉีด การ เอ่อ ทำ nad Therapy อะครับ ก็คือการฉีด nad เข้าไปตามเลือดดำเนี่ยให้กับคุณ เขาก็จะพูดข้อดีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย พูด benefit ข้อประโยชน์นะครับว่าเป็นยังไง ฉีดแล้วเป็นยังไง อะไรพวกเนี้ย อันเนี้ยจะไม่พูดถึง เดี๋ยว อี พี นี้นะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องที่คนขาย NAD+ Therapy เนี่ย เขาไม่ได้บอกคุณ ข้อที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณข้อแรกนะครับ ก็คือ ร่างกายเราต้องการทุกวัน แต่เราไม่สามารถฉีดได้ทุกวันนะ จริงๆ ถ้าจะให้พูดไปลึกกว่านั้นนะครับ ร่างกายเราต้องการทุกเวลาด้วยซ้ำ ทุกวินาทีด้วยซ้ำ ตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่ ยังหัวใจเต้นอยู่ ยังใช้พลังงาน ยังอะไรทุกอย่างเนี่ย ร่างกายต้องใช้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่ามัน มันสำคัญน่ะ มันก็จริง แต่คุณไม่สามารถที่จะฉีดทุกวันได้นะครับ เพราะอะไร คุณลองนึกภาพดูว่า สมมุติว่าร่างกายคุณต้องการทุกวัน ทุกวินาทีนะครับ แล้วคุณก็เสียบสายคาไว้ คุณไปไหนมาไหนคุณก็เดินถือสายน้ำเกลือจดไว้ตลอดเวลา เพื่อจะได้เฮลที เพื่อจะได้ตาต้านอนุมูลอิสระ อย่างนี้เหรอ มันเป็นไปได้ไหมครับ มันเป็นไปไม่ได้ หรือต่อให้ไม่ต้องเสียบสายคาก็ได้ครับ ตื่นเช้ามาคุณไปฉีดก่อน ก่อนไปทำงาน กลับมาค่อยฉีด อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ไหม มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ คุณควรที่จะต้องทำให้กระบวนการที่มันมีอยู่แล้วอะในร่างกายนะครับ กระบวนการเนี้ยที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย ที่เขาบอกว่าพอเวลาอายุเกิน ห้าสิบ เนี่ยมันลดลง อ่ะ มันก็จริง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณพยายามทำให้กระบวนการที่มันมีอยู่ในร่างกายคุณเนี่ย มันลดลงช้าๆ ลดลงช้าๆ ลดลงช้าๆ แล้วนานๆไปเติมสักทีหนึ่ง ก็ไม่เห็นน่าเกลียด ไม่เห็นเสียหายนะครับ ข้อที่สองนะครับ ควรที่จะต้องกินวิตามิน บี ทุกวัน อ่า เพราะอะไรครับ เพราะ NAD+ เนี่ยมันก็คือวิตามิน บี สาม รูปแบบหนึ่ง ถ้าคุณกินจากอาหารธรรมชาติก็ต้องกินให้มันถึง หรืออาจจะเกินก็ได้ เพราะวิตามิน บี ละลายในน้ำ เกินมันก็ฉี่ออกนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณจะกินในอาหารเสริม คุณก็ต้องเลือกเอา ถ้าแบบทั่วๆไปเลยวิตามิน บี สาม ก็คือไนอาซิน แต่ถ้าคุณอยากจะเหนือกว่า อยากจะ beyond กว่า อยากจะได้คุณภาพที่ดีกว่า เพื่อให้ร่างกายสามารถเปลี่ยนไปเป็นสารที่ชื่อว่า nad ได้ง่ายกว่า คุณก็ไปเลือกแบบ Active Form ของวิตามิน บี สาม ก็คือ ไนอาซินามาย อ่า เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจ บางทีคุณไปเห็นวิตามิน บี บางยี่ห้อ ทำไมราคามันสูงจังเลย อ้าว ก็แบบนี้มันเป็นแบบ Active Form ไง มันก็ดีกว่าอยู่แล้วอะครับ คนที่จะเหนือกว่า คนที่จะได้ของที่มันมีคุณภาพมากกว่า ก็ต้องมีความรู้มากกว่า อ่ะ บางคนกินแค่วิตามิน บี สาม อ่ะ ถ้าดีหน่อย มีความรู้มากกว่า ก็กินให้มันครบทุก B ไปเลยนะครับ ไหนๆจะกินแล้วก็กินให้มันเป็น Complex B ไปเลย เป็น แล้วถ้าเหนือกว่าก็คืออะไร ก็เลือกเป็น เป็นแบบ Active Form ไปเลย อันนี้นะครับ ข้อที่สามนะครับ สิ่งที่เขาไม่ได้บอกคุณ สิ่งที่เซลล์ สิ่งที่คนขายเขาไม่ได้บอกคุณก็คือ ยังมี Essential Cofactor อื่นอีกมากมายวงเล็บนะครับ เยอะไปหมดเลย ถามว่า NAD+ เนี่ยเป็น Essential Cofactor ก็คือเป็นสารร่วมที่จำเป็นในกระบวนการที่ เอ่อ ข้อดีต่างๆอ่ะ ที่เขาพูดที่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ ที่เขาเล่าให้คุณฟังอ่ะ มันจริง แต่อย่าลืมว่าในร่างกายเราอ่ะ มันสลับซับซ้อน มันไม่ได้มี มันไม่ได้ต้องการแค่ NAD+ อย่างเดียวครับ มันต้องการสารร่วมอื่นๆ หรือว่า Cofactor อื่นๆ ที่จำเป็นอื่นอีกเยอะไปหมดเลยนะครับ เบสิกพื้นฐานก็คืออะไร กรดอะมิโนที่จำเป็นนะครับ เอ่อ วิตามิน เกลือแร่ เห็นไหมครับ รวมถึง โอ้โห จริงก็ เบสิกพื้นฐานนะ อาหารหลักห้าหมู่นะครับ มันต้องการครบทุกอย่างเลย มันไม่ได้ต้องการแค่ NAD+ อย่างเดียวเท่านั้นที่ทำให้คุณสุขภาพดีได้ ทำให้คุณสุขภาพสมบูรณ์สูงสุด ทำให้คุณชะลอวัยได้ ข้อที่สี่นะครับ ไม่ใช่แค่ NAD+ อย่างเดียวเท่านั้นที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของไมโทคอนเดรีย หรือว่า กระบวนการสร้างพลังงานให้กับร่างกาย เพราะฉะนั้นคนไหนที่เคยฉีดเข้าไปแล้ว คุณก็จะรู้สึกกระชุ่มกระชวย มีแรง มีพลัง สมองปูดปาด รู้สึก เอ่อ สดใส มี energy เพราะว่ากระบวนการสร้างพลังงานในไมโตคอนเดรียเนี่ยมันสมบูรณ์ อ่า เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่แค่อย่างเดียวไง NAD+ มันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเท่านั้นนะครับ มันยังมีอะไรอีก โคเอนไซม์ คิว เท็น อ๋อ โคเอนไซม์ คิว เท็น ก็มี ก็สำคัญนะ เออ ถ้าคุณกินร่วม ร่วมเข้าไปด้วยแล้วเนี่ย ฉีดร่วมเข้าไปแล้วด้วยเนี่ย โห แทนที่มันจะรู้สึกอย่างนี้ มันจะรู้สึกอย่างนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณได้รับ เอ แอล เอ หรือว่า Alpha Lipoic Acid เนี่ย ที่มันสามารถเข้าไปปกป้อง เข้าไปช่วย เอ่อ ทำ ทำให้กระบวนการทำงานของไมโตคอนเดรียมันสมบูรณ์ขึ้นอีกนะครับ ไม่ว่าคุณจะกินหรือฉีด ฉีดนะ คุณบวกเพิ่ม บวกเพิ่มขึ้นไปนะ จาก NAD อย่างเดียว บวก NAD บวก Coenzyme คิว เท็น มันรู้สึกงี้ NAD บวก Coenzyme คิว เท็น บวก Alpha Lipoic Acid อย่างงี้ มันจะรู้สึกเบิ้ลกันไป สาม เท่า สิบ เท่า อย่างนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งในกระบวนการ เอ่อ เขาเรียกอะไร กระบวนการเกี่ยวกับพลังงานอะ ทั้งหมดของร่างกายนะครับ ก็รวมกับวิตามินดี ถ้าร่างกายคุณได้รับวิตามินดี มีระดับของวิตามินดีที่อยู่ในระดับที่มันสมบูรณ์เนี่ย คุณก็จะยิ่งรู้สึกมีพลังงาน กระชุ่มกระชวยนะครับ เป็นหนุ่มเป็นสาว รู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่ามากขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ใช่แค่ NAD+ อย่างเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าหลังจากที่คุณใช้บริการ คุณซื้อเขาเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่คุณฉีดเสร็จแล้วนะครับ คุณจะต้องไปทำยังไงให้สารตัวเนี้ยมันลดลงช้า จะทำยังไงให้กระบวนการในการสร้างที่มันมีอยู่แล้วภายในร่างกายเนี่ย มันสมบูรณ์และมันพยายามสร้างขึ้นมา แล้วจะให้ทำให้คุณเนี่ยกลับมาฉีดอีกช้าลงนานลงนะเขาไม่ได้บอกนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าคุณควรที่จะต้องอย่ากินเยอะ กินพอดีอิ่ม อย่ากินอิ่มจุก อย่ากินบุฟเฟ่ต์ อย่ากินมื้อดึกนะครับ อย่ากินให้มันเกินความจำเป็น อย่ากิน เอ่อ อาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง อ่า อย่ากินน้ำ อย่ากินไขมันในปริมาณเยอะๆ นะครับ เขาไม่ได้บอกนะครับ เขาไม่ได้บอกคุณว่าคุณควรที่จะต้องมีช่วงเวลาในการอดอาหารนะครับ ให้นานเกินกว่า แปด ชั่วโมงต่อวัน อันนี้เขาก็ไม่ได้บอกคุณนะครับ เขาไม่ได้บอกคุณว่าคุณจะควรจะต้องออกกำลังกายแบบแอโรบิก รวมถึงการออกกำลังกายที่มีแบบ resistance ด้วยเนี่ย สองอย่างนี้เมื่อ merge กันแล้ว รวมไปแล้ว มันก็ช่วยกระตุ้นกระบวนการสร้าง NAD+ ที่มีอยู่แล้วในร่างกาย ให้มันสมบูรณ์ คุณจะได้ไม่กลับมาฉีดเร็วขึ้นนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ NAD+ Therapy เนี่ย มันดีนะ ยอมรับเลย มันเป็นสารที่สำคัญและจำเป็นนะครับสำหรับร่างกาย แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะฉีดได้ทุกวันอยู่ดี คุณต้องการทุกวันทุกวินาทีก็จริงนะครับ คุณควรดูแลปัจจัยพื้นฐานที่มันมีอยู่แล้วในร่างกายคุณให้มันดี ให้มันสมบูรณ์ แล้วการที่คุณจะไปฉีด nad นะครับ การจะไปดริป nad quarter ครั้งหนึ่ง หก เดือนครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ว่ากัน เพื่อจะไปบูสต์ไปเสริมเข้าไปบ้าง สำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้าคุณมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ อยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวม อยากหุ่นดี อยากชะลอวัย อยากห่างไกลโรค ก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ